ส่วนรถฟู้ดทรัคคันนี้คุณผู้ชมขับตระเวนไปจอดขายอาหารตามจุดต่างๆ ได้สะดวกเลยครับ นี่เป็นการตัดสินใจแก้ปัญหาหลังจากที่เจอค่าเช่าที่ราคาแพงนะครับ ก็เลยหันไปซื้อรถฟู้ดทรัคตระเวนขับขายเองเลยครับ ส่วนค่างวดรถเนี่ยก็ถือว่าถูกกว่าค่าเช่าที่ถึงครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็ได้เจอลูกค้าเยอะกว่าเดิมด้วย เป็นรถของนายภูเบศเขมนิสรกับนางสาววรัญญาเขมนิสรสองสามีภรรยาชาวอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ รถคันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอาหารป่าปลาแม่น้ำอาหารตามสั่งรสชาติเขาจะเน้นเผ็ดจัดจ้านนะครับ อย่างวันนี้มาขายหน้าโรงแรมลาพาโลมาถนนศรีธรรมไตรปิฎกตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ ก็ซื้อแล้วก็เอากลับไปกินที่บ้านได้ หรือว่าถ้าจะกินข้างๆรถเนี่ยก็มีโต๊ะเล็กๆเผื่อเอาไว้ให้ 2 ตัวครับ โดยทั้งคู่ช่วยกันทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ได้จ้างลูกจ้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างตัวแฟนสาวเนี่ยก็ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นกับหมูตุ๋นส่วนแฟนผู้ชายก็ทำอาหารตามสั่ง ส่วนอาหารที่ทำมาอย่างเช่นถ้าเป็นพวกอาหารป่าคุณผู้ชมเขาคัดวัตถุดิบมาอย่างดีครับ มีหนูนกกบปลาไหลปลาดุกปลาคังปลาบึกปลากดและเนื้อจระเข้ก็ยังมีเลยครับ รสชาติจัดจ้านถูกใจคนที่รักอาหารป่ามากๆ ทุกเช้าก็ออกจากบ้านที่ตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทอง ไปส่งลูกที่โรงเรียนก่อน เสร็จแล้วก็มาเปิดร้านเปิดรถขายของแบบนี้กันทุกวันนะครับ